สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการทำเกสรดอกบัวกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ กรรไกรปลายโค้ง และริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาว 25 นิ้ว ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเพื่อให้ง่ายต่อการสอดนะคะ เริ่มแรกเราก็นำริบบิ้นพับครึ่งนะคะ กดบีบค่ะ ลำดับต่อไปหยิบริบบิ้นขึ้นมา 2 เส้นนะคะ เอาเส้นที่ 2 ไปคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ และหยิบเส้นที่ 3 มาคล้องเส้นที่ 2 นะคะ ลำดับต่อไปหยิบเส้นที่ 4 มาสอดเข้าเส้นที่ 1 แล้วดึงเส้นที่ 3 ขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เราก็จะได้ฐาน 4 นะคะ ลำดับต่อไปทำฐาน 8 ค่ะ นำริบบิ้นข้างบนพับขึ้นมาทะแยงมุมแบบนี้นะคะ กดบีบค่ะ เวียนขวานะคะ พับขึ้นไปทะแยงมุมเหมือนกันเลยค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ พับทะแยงมุมขึ้นไปค่ะ เส้นสุดท้ายเราจะทำการสอดเพื่อล็อกเส้นไม่ให้หลุดนะคะ เสร็จแล้วกดบีบค่ะ เราก็จะได้ฐาน 8 นะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะจับฐานลูกส้มกันนะคะ หยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เราจะหยิบทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ค่ะ สังเกตนะคะ ข้างบนจะมี4เส้น ข้างล่างจะมี4เส้นเท่ากันค่ะ ลำดับต่อไป ให้เรานำเส้นที่เราถือไว้เส้นล่างสุดนะคะ วางลงไป แล้วหยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทนแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ วางลงไป แล้วหยิบเส้นถัดไปขึ้นมาแทน เส้นข้างบนที่เราถือไว้เส้นล่างสุด วางลงไป และหยิบเส้นข้างล่างขึ้นมาแทน วางลงไปเหมือนกันค่ะ และหยิบเส้นข้างล่าง ขึ้นมาแทนแบบนี้นะคะ ตอนนี้ข้างล่างหมดแล้วนะคะ ลำดับถัดไปเส้นที่เราถือไว้ล่างสุด วางลงไป แล้วก็เส้นล่างสุดที่เราถือไว้สอดเข้าไปช่องนี้นะคะ พาดออกไป1เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปทำเหมือนกันค่ะ สอดเข้าช่องแรกช่องเดียวกัน แต่พาดออก2เส้นแบบนี้นะคะ ลำดับถัดไปเส้นสุดท้าย สอดเข้าช่องเดิมค่ะ แต่พาดออก3เส้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วลำดับต่อไปก็คือ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงทีละเส้นจะวนซ้ายหรือวนขวาแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ ไล่ดึงไปทีละเส้นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้านเพื่อทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือการพาด3นะคะ หยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วพาดไป3เส้นอย่างนี้นะคะ นับ1 2 3 แล้วพาดเลยค่ะ อันนี้เราจะวนซ้ายนะคะ หยิบเส้นซ้ายถัดไปเลย แล้วก็นับ1 2 3 พาดเลยค่ะ หยิบเส้นถัดไป1 2 3 แล้วก็พาดเลยนะคะ เส้นถัดไป ก็พาด3มาเลยค่ะ เราจะทำเหมือนกันจนกระทั่งเหลือ3เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะทำการสอดเพื่อล็อกเส้นนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่3เส้นสุดท้ายแล้ว เราให้หยิบเส้นที่1ขึ้นมาแล้วก็สอดเข้าไปเส้นแรกที่เราพาดนะคะ ให้ออกช่องที่1แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นถัดไปให้เข้าช่องเดียวกันนะคะ ช่องแรกช่องเดิม แต่ให้พาดออกไป2เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเข้าช่องเดียวกันเหมือนกันค่ะ แต่ให้พาดออกไป3เส้นแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ดึงกระชับค่ะ ดึงทีละเส้นทีละเส้นให้กระชับเลยนะคะ เมื่อเราดึงให้กระชับแล้วนะคะ เราจะทำการพลิกกลับด้าน เพื่อมาสอดให้ริบบิ้นมีความกระชับเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการจะสอดตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ค่ะ สอดเข้าไปตามแนวแบบนี้เลยนะคะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บเรียบร้อยทั้ง 8 เส้นแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้านเพื่อเริ่มทำเกสรดอกบัวแล้วนะคะ ขออนุญาตจัดระเบียบเส้นริบบิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกะกะตอนที่เราทำเกสรดอกบัวนะคะ ค่ะ เราเลือกมาเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วพับลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ โดยที่เราวัดความกว้างของกลีบนั้นคือจากเส้นของริบบิ้นที่อยู่ด้านซ้ายของเขานะคะ เมื่อได้ขนาดแล้วเราใช้นิ้วกดลงไปเลยค่ะ กดบีบเลยนะคะ เสร็จแล้วให้พับไปด้านหลัง แล้วก็สอดเข้าในช่องถัดมาแบบนี้นะคะ เมื่อดึงริบบิ้นออกมาแล้วให้กดบีบเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่คือกลีบเกสรกลีบแรกนะคะ ลำดับต่อไป พับเหมือนกันค่ะ พับไปด้านหลังให้ความกว้างเท่ากับเส้นริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้พับกลับไปข้างหลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอดลงไปในช่องนี้เลยนะคะ ดึงริบบิ้นออกมาเรียบร้อยแล้วกดค่ะ กดบีบค่ะ เส้นต่อไปให้ทำเหมือนกันเลยนะคะ พับลงไปข้างหลัง วัดขนาดให้เท่ากันกับเส้นริบบิ้นนะคะ กดบีบเลยค่ะ แล้วก็พับลงไปข้างหลัง แล้วสอดเข้าในช่องถัดไปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อดึงลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมือกดบีบเลยค่ะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ พับลงไปด้านหลังวัดความกว้างของริบบิ้นแล้วกดบีบค่ะ แล้วพับลงไปด้านหลังอีกเหมือนกันสอดเข้าช่องนี้นะคะ แล้วก็กดบีบค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ พับลงไปด้านหลัง ตามความกว้างของริบบิ้นกดบีบค่ะ และพับลงไปด้านหลังเพื่อสอดเข้าช่องนี้นะคะ ดึงลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกดบีบค่ะ เส้นถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ พับลงไปด้านหลังตามขนาดของริบบิ้นนะคะ กดบีบค่ะ แล้วก็พับลงไปด้านหลัง สอดเข้าช่องนี้นะคะ ดึงออกมา เสร็จแล้วไปกดบีบค่ะ เส้นถัดไปทำเหมือนกันเลยนะคะ พับไปด้านหลัง ได้ขนาดแล้วกดบีบค่ะ แล้วพับไปด้านหลังสอดทางช่องนี้นะคะ ดึงออกมา แล้วไปกดบีบค่ะ เส้นสุดท้ายจะมีความยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นสุดท้ายความกว้างของช่องแรกที่เราทำไว้นั้นอาจจะแคบนิดนึงเราต้องขยายออกมาให้มันเห็นช่องที่จะสอดให้ได้นะคะอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็พับลงไปด้านหลัง แล้วก็สอดในช่องริบบิ้นตรงนี้ออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะ กดบีบค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะเพื่อจะเก็บสอดเส้นที่มันเหลือตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เมื่อเราสอดเสร็จเรียบร้อยทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้าน แล้วก็ใช้กรรไกรปลายโค้งตัดริบบิ้นส่วนเกินส่วนที่เหลือนี้ออกเลยนะคะ ตัดออกทั้ง8เส้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เกสรดอกบัวเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ